จ้าไอพี่น้องบ้าเราสมัยแต่ได้ปูนี่อีปีกันปูนี่อีปีอีปีอีปีสับลายปูนี่อีปีอีปีอีปีสับลายมาซอยหน่อยแน่ แล้วสมัยแต่ได้เบ้ามือใดกับมือนั่น สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขูสู่คนสบายดีกันมาจ้าคอยก็สบายอยู่บ่เลยสมัยแต่ได้ปูนะ อันนี้คือผ้าคีริ้วห่อทองเขาขนาดแท้บอกบอกบอกพิษบอกถือปุ่นนะหอมหอม หอมเพราะว่าฉันซักแล้วไงฉันซักเรียบร้อยเลยนะเธอซักด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มนะเธอมันเลยหอมฉุยบ่เลยสมัยแต่ได้กินอันนี้บ่ ทุเรียนทุเรียนหมอนทองทองทองช่วงนี้เป็นหนักทุเรียนทุเรียนหมอนทอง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 ก็เลยกินทุเรียนโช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 เบิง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 ทุเรียนหมอนทองกรอบนอกนุ่มในพี่น้องเอ้ย สนุกกินทุเรียนเพราะว่ามันเป็นช่วงนาทุเรียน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  อืม มันจ้ะ เลิศมาแล้วแซ่บ อืม อืม อันนี้ไงไงอืม นี่ไงไงนะเธอ อืม เอาไหนไปปลูก เดี๋ยวคืน อืม ไหนมันไหม มันเลยสมกัน อืม พี่น้อง แซ่บอืม กรอบนอกนุ่มในอืม อืม สนุกกินคัก ผัวกับว่ากินน้ำ ลูกกับว่ากินน้ำอืมมาเลิกไปเนี่ย พยายกินมาเป็น พยายได้กินกับแลนนี้แล้ว อืม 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 ในมันเอาไปก้า เอาไปปลูกเอาไปก้าแต่ไม่ใช่ว่าไปปลูก ผลพญาแลนลี่ไปอยู่ห้องทำงาน ไปเช็คหุ้นเล่า เช็คหุ้น เช็คต้องหุ้นเสมอสู่เว้นพ่อใหญ่น่ะอืมคนละเงินพี่น้องเอ้ย เล่นหุ้นเนาะเล่นหุ้นก็ต้องเช็คหุ้นมาล่ะ มันได้เลือดสมันแต่ไม่เห็นเรียกเห็นงานหยังนั่งอยู่ตั้งแต่จอคอมหนาคอมมันล่ะ อืม อืม อันนี้เป็นนิ่มเนาะแต่ว่ามันกินได้อยู่ มันละเลือดสมันแต่ไหมอืมพี่น้องเอ้ย อืมเอามีดสารมินว่าปาดในเบิ้งจังสิออกงามๆว่าปาดก็ได้ว่าเอานี่แง่เอาบ่นี่นี่นี่โบ๊ะไปละเบิ้งเบิ้งเบิ้งเนื้อมัน หมอนทองกับน้องนุ่มใน อืม เย็นเย็น เอาแช่ตู้เย็นไว้เลยนี่อืม มันละเลิศหน่อย อ่านสุขำ อืม น้องแท็กบ่กินเด้ ปีนึงสิกินอยู่หรอกเทียน เพิ่นบ่ค่อยมักทุเรียนเพิ่นว่าทุเรียนมันเหม็นน้องไทยน่ะ แม่สนุกกินมีคนหยาด มากินน้ำข่อยมา ทะลุจอมานี่บ่ แบบโอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บ เลิกกันมันกัน แฟนเขาบอกยาย ไม่ยายแก่จังหน้าเหี่ยวจังอะไร คนมันเฒ่ามันก็เหี่ยวเป็นธรรมดาเนาะสิมันเต็งตึงคือผู้สาวซ้ำหน่อยบ่แม่นหรอเนาะอืม เป็นบ่าว ถามแบบงงๆอืม อะไรตัว หนังหนาเขาเหี่ยว ก็ไปนักหนังหนาเจ้าเนาะคนหลังนี่ชีวิตนี่คือสิบ่มีความสุขเนาะ คนมันเฒ่ามันเหี่ยวมันธรรมดา เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เขาได้เปล่า เบิ่งปู่ย่าตายายเขาได้เปล่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นจะเหี่ยวเป็นธรรมดาตอนเพิ่นเป็นสาวเป็นหนุ่มเพิ่นก็รอก็สวย ก็คือเฮานี่ เฮาเป็นสาวเป็นหนุ่มเฮาก็รอก็สวยพอเฮาเฒ่ามากเฮาก็เหี่ยวคือเพิ่น อืมเป็นบ้าเลย ถามงงๆอืม ถ้ามันจะของสิบ่เถ่าเนาะ คนมันเถ่ามันอย่างเหี่ยวเป็นธรรมดาอือ ไม่น่าดำแต่คนบ่ขาวเนาะ คนมันบ่ขาวมันขาวเลยซ้ำนี่ล่ะอืม มันสิใส่ขี้มันยังมันก็ขาวเลยซ้ำนี่ล่ะก็คนมันขาวเลยซ้ำนี่เนาะ อืม คนมันขาวเลยซ้ำนี่สิมันขาวค่ะก้มซ้ำไม่เคยแจ็คสันมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะสู่ พูดอ่ะโอ้ย เนี่ย <laughs> นี่คือเรื่อง ตื้นๆเนาะเรื่อง แล้วก็มีหลายคนบอกไม่ยายอ้วนขึ้นเอ้า ไปกินโซ่มันก็อ้วนนะเนาะสู่ ไปได้ออกกำลังกายโซ่เนาะ มันไม่เห็นสิ สวบเอาสวบเอามันอ้วนอยู่เลย เออ มันไม่ได้อยู่อดอยู่อยากมันสูมันก็พวกมันก็มันก็อ้วนขึ้นตอนนั้นว่าที่ว่าผิดว่าถือเด่นป่ะอืม เป็นจังซั่นคันว่าว่าผิดว่าถือว่ามันยักจะพูดเลย หลงสน อืมร้อย นายไปปลูกไม่เห็นจริงป่ะ สวบเอาสวบเอาเนี่ย มันอ้วนอยู่ได้ติโอ้ย ไม่ได้อยู่อดอยู่อยากเพราะสิได้ผอมแห้งแรงหน่อย เขาเอาผัวเลี้ยงดี อยากกินอย่างก็ได้กิน ผัวตามใจ มันละเลิศกันแบบนี้ เมียพญาเลิศเนาะ มันละแซ่บพี่น้อง เขาผู้ให้กัน เดือดร้อน หน้าเขาดำก็เดือดร้อน หน้าเขาเหี่ยวก็เดือดร้อน เขาอ้วนขึ้นก็เดือดร้อน ที่ไปสู่สิมีความสุขเขาจะเสียบ่นี่ฮะเดือดร้อนตัวอย่างของคนอื่นนี่ฮะ โอ้ละเงินเอาเว้ย อย่าให้ขึ้นจะสหายได้ด่าเด้อ คำด่านี่บ่ซ้ำคำไม่ได้สิบอกฮะ บ่มันเลยทำไมใจบ่โอ้ความต้องลงในน้อยๆนึงว่ะ อืม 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 เอาหน้าไปปลุก เป็นอะไรเนาะ หาให้เขากินกับไม่ได้หาให้เขากินเด้ อยู่น้ำเขากับไม่ได้อยู่น้ำเขาเลยอยู่คนละบ้านคนละเฮียนบ่รู้จักกันจ้อย ไม่เดือดร้อนน้ำเขาลูกผัวเขาเขาก็ไม่เดือดร้อน น้องไทยบอกแม่อยากกินหยังกินเลยอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดเลย ฟรีเนาะ ชีวิตเฮาเกิดสัตว์เดียวตายสัตว์เดียวเฮ็ดประโยชน์แม่ ไม่ได้ขอใครกินไม่ได้เฮ็ดใครเดือดร้อน ใครสิว่าหยังก็สั่ง คุณสามีคือกัน เขาเบิ่งคลิปเมีย กดไลค์กดแชร์ให้เมีย คุณสามี กดรอบ ถูกใจฮอตคอมเมนต์มาผู้ใดคอมเมนต์นี่คันเพิ่นเห็นนี่ เพิ่นกดถูกใจให้โลดเพราะไง มาเพิ่นเห็นสักเพิ่นฮักเมียไง อืม เหมือนทุเรียนในบ้านเหม็นปึ้งปึ้ง บ่ปากบ่จมเงียบมิด ในห้องทำงานคุณตรวจหุ่นเรา แต่น้อยก็สิได้ยินเสียงเล่นเกมตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งต่อว่ามีอย่างเห็ด อยู่บ้านซื่อ ไม่ได้ทำงานเนี่ยผัวฉันอ่ะ จะบอกให้ อยู่บ้านเฉยๆ ว่ามันขี้ข้านได้บ่เฮ็ดงานนี่ นี่คิดว่าขี้ข้านเลยไม่ได้ขี้ข้านเลยบ่เฮ็ดงานเพราะไงอ่ะ พ่อเป็นเฮ็ดงานมาสี่สิบปีแล้วอืม เมื่อสี่สิบปีสี่สิบกว่าปีเนี่ย อืม เพิ่นเป็นนั่นผู้จัดการธนาคารผู้เด้ เออว่ามันขี้ขี้ได้เขา เออ เพิ่นจะเสียตอนอายุห้าสิบเจ็ดอ่ะอืม มา อายุห้าสิบเจ็ดเกษียณแล้วเอ้า ปกตินี่ฝรั่งที่เกษียณอายุเจ็ดสิบแปดสิบได้แต่เธอสิเกษียณอายุหน่อยกับเกษียณเธอสิเกษียณอายุหลายกับเกษียณแล้วแต่เธอแล้วแต่สิความพอใจของเธอ แต่พอใหญ่เกษียณห้าสิบเจ็ด พ่อเหรอเงินพ่อแล้ว เดือด นี่สินก็ไม่ได้เป็นเนี่ยบ้า บอกให้เธอ <laughs> เอาเรื่องจริงนะสูเรื่องจริงเป็นสิ่งไม่ตายเนาะ แต่ยายส้มน่ะมาเห็นงานกันได้เด้อยู่ซื่อๆว่าเป็นเขาเป็นลูกอีสานน่ะเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งเขาเห็นงานมันแต่เกิดแต่เด็กน้อยอยู่นะมันจะได้เถ่าเขาก็หายังเห็ดตั้งน่ะขายของออนไลน์ขายนั่นขายนี่มันก็บ่หนักหนาเออมีโทรศัพท์อยู่แล้วเนาะกดโทรศัพท์เฮ็ดคลิปลงมามันสบายพี่น้อง อืมมา ไม่ต้องออกไปข้างนอก เฮ็ดงานอยู่บ้าน แดกโซ่ อืม ให้ถามว่าไหนบอกว่ารวยนักรวยหนาทำไมต้องทำคลิปแดกโซ่ให้คนเขาด่ามึงอยากด่าก็ด่าไปที่ไหนเออ เห็นด่าเห็นหย่อนริ้วไหลอืม อืมมา มาแค่นี้ค่ะ ไม่ได้เห็นอย่างผิดเนาะ ให้คลิปกินซื่อๆความสุขของเขาเนาะ เขาอยากให้คลิปเขาก็เห็นเขาไม่อยากเห็นเขาก็ไม่เห็นความสุขของเขาความพอใจเนาะสิทธิส่วนตัวนะสุอืม สุเข้าใจคำว่าสิทธิส่วนตัวไหมอืม มันเลย สมแต่ง อืม ลูกสาวกันใหญ่แล้ว สบายแล้ว มีงานมีการทำ อืม อืมแซ่บ อร่อยอืม อืมขนม เกลี้ยงตับเลยแล้วยังกินมาแต่น้ำแข็งมันเป็นแบบนี้มั้ยเนาะเขาเอิ้นอย่างนี้เป็นใสมันเนาะ มันเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ บ่เหมือนบ่ลุกคือว่าน่ะทั้งกินทั้งเว้าทั้งกินทั้งมวนอืมพี่น้องเอ้ย เอาเรื่องจริงได้เอาแม่เอาแม่จ๋าเรื่องจริงทั้งนั้นได้บอกมานี่อืมโอ้เรื่องสำคัญเลย อืมอืม อืมโตก็อีก กินสวยอืม แซ่บ